สวัสดีค่ะ มีคนมาคอมเมนต์ถามหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะว่า หน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนเออหน่วยงานแถวบ้านอยู่ไหน ทำไมถึงปล่อยให้เรามานั่งทำคลิปแบบนี้ บางคนก็บอกว่า เออ อะไรอยู่ไหน ทำไมถึงทำมานั่งทำมาหากินแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะคะสิริ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะคะ สติค่ะ สติ นั่งทำมาหากินแบบนี้คือมันเป็นยังไงคะ อาชีพครีเอเตอร์ อาชีพคนทำคลิปอะ ไม่ใช่ขอทานนะคะ ทุกคน อาชีพเนี้ยไม่ได้ทำฟรีๆนะคะ หนูเสียค่าเน็ตนะคะพี่ หนูเติมเน็ตของหนูเองทุกเดือนทุกเดือนนะพี่ มันก็คือการลงทุน มันก็คืองาน มันก็คือการทำงาน ทำไมจะต้องโยงใยหน่วยงานนู่นนี่นั่นมา อันนี้คือแยกแยะก่อนค่ะ คือไม่ได้มาทำคลิปเพื่อขอความช่วยเหลือทางทางอะไรอะ ยังไงอะ <coughs> ไม่ได้ขอร้องให้หน่วยงานไหนมาช่วย อันนี้คือการทำคลิปสร้างรายได้ค่ะ จริงอยู่เราเขียนว่าช่วยดูยอดวิวนู่นนี่นั่น น้องพิการอะไรแบบนี้ แต่ว่าเราก็ทำมาหากินในแบบของเรา ส่วนเรื่องที่เรามีลูกพิการเราก็ต้องพูดให้คนอื่นฟัง เพราะว่ามันก็เป็นตามความเป็นจริง ทำไมเราถึงมาทำแบบนี้ ความเป็นมาเป็นไปมันเป็นยังไง ความเป็นมาเป็นไปในชีวิตของเรามันเป็นยังไง อาจจะเป็น มันแล้วแต่คนจะคิดจะโยงใยนะคะว่าเราเอาลูกมาเป็นจุดขายไหมอะไรไหม เมื่อก่อนตอนที่ไม่ได้ทำคลิปที่ยังไม่ได้มาทำเต้นแรงเต้นกา คนก็บอกว่าเอาลูกมาเป็นจุดขาย ขายแต่ความน่าสงสาร พี่ลองคิดดูนะคะ แล้วพอลุกขึ้นมาเต้นรำทำร้องรำทำเพลง ก็บอกว่าไม่สลดทำตัวไม่น่าสงสารอ่ะคือแบบไม่ว่าจะกระดิกตัวทำอะไรไปทางไหน ไม่ต้องกลัวค่ะ ยังไงก็โดน เพราะว่าคน ถ้าคนเขาจะหาเรื่องติเรื่องว่านะคะ เขาหาพูดได้ตลอด หาทำได้ตลอด เพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้ ไม่ได้สนใจอะไรแล้ว ก็คือมันไม่มีทางที่จะทำอะไรให้ถูกใจคนทั้งโลกได้ค่ะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาที่ทำแบบนี้จะต้องมีคนมาคอมเมนต์ คือ คือเราอยู่ตรงนี้มานาน เราผ่านอะไรตรงนี้มาเยอะ เราเจอคนประเภทนี้มาเยอะค่ะ จนเรารู้ว่าคลิปนี้ที่ทำลงไปเราจะต้องเจอคอมเมนต์ด้านลบแบบไหน แบบนี้เลย เรา เรา เราโดนจนเราเข้มแข็งจนเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนมาคอมเมนต์แบบนี้นะ คลิปแบบนี้จะต้องมีคอมเมนต์แบบนี้ เราจะต้องตอบรับคอมเมนต์ยังไง เราต้องรับมือยังไง แต่หนูจะบอกว่าขอโทษนะคะ อาชีพนี้เป็นอาชีพสุจริต เป็นการทำมาหากินค่ะ เขาก็ทำกันทั่วประเทศ เขาก็ทำทั้งโลก การทำคลิป การเป็น การสร้างรายได้จากคลิป มันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง มันเป็นงานชนิดหนึ่งที่มันไม่ได้เดือดร้อนใครค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าดูถูกคนอื่นค่ะ อย่าดูถูกอาชีพคนอื่น ไม่ว่าอาชีพนั้นจะเป็นอาชีพอะไรแม้กระทั่งถ้าสมมุติว่าหนูขอทานจริง ๆ หรือมันมีอาชีพคนที่เขาทำจริง ๆ นั่นคือเขามีเหตุผลของเขา คือเขาไปสุดทางตันแล้วเขาไม่มีทางเลือกแล้วจริง ๆ เขาถึงทำแบบนั้น เชื่อเถอะค่ะว่า ไม่มีใครอยากเป็นคนที่แย่ที่สุดในสายตาคนอื่น ทุกคนก็อยากมีเงินมีทองค่ะ ไม่มีใครอยากเป็นคนที่เดือดร้อนลำบากคนอื่น เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกคนอื่น ให้เกียรติกันค่ะ อย่าดูถูกอาชีพคนอื่น หมายถึงคนทั่วๆไป ไม่ใช่เฉพาะกับหนูนะคะ อย่าอย่าเป็นคนที่โลกแคบ จิตใจคับแคบค่ะ มองโลกให้กว้าง ดูด้วยว่าเขาทำอะไรอยู่ ไม่ดูถูกคนอื่นนะคะ คือดีที่สุด ขอบคุณค่ะ